มาแล้วครับ โตโยต้า รีโว่ สำหรับคันนี้เป็น Z Edition ลูกค้าที่มีเครดิตดี หนึ่ง ปีขึ้นไปผ่อนงวด หกพันสี่ร้อย บาทครับ ชมเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็น รีโว่ Smart Cab นะครับผมอ่าเป็นตัว J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะจด สองพันยี่สิบ คันนี้สีขาวเดิมโรงงานด้านหน้าสวยงามนะครับผมอ่าด้านหน้ากระจังหน้าสีดำตัดมาด้วยสีเงินแบบนี้นะครับผมไฟหน้าสวยใสกริบเลยส่องสว่างดีนะครับด้านล่างมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกครบเซตนะครับด้านข้างมาดูต่อนะครับนี่ Z Edition แท้โป่งใหญ่แบบนี้แล้วก็ล้อผมเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยตัวนี้จะเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดโอนนะครับผมคันนี้อ่าไปดูภายในต่อครับภายในคันนี้มาดูเลขไมล์นะครับ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าเดิมใช้งานมาน้อยนะคันนี้ก็พวงมาลัยแบบ power นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ airbag สามลูกเลยแล้วก็มีในส่วนของเครื่องเสียงเดิมแอร์เย็นเจี๊ยบแล้วก็ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed ด้วยนะครับคันนี้ลูกค้าไหนที่สนใจคันนี้ โตโยต้า Hilux รีโว่กับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ